สวัสดีครับ ที่นี่สวนมูลพูนทรัพย์เนาะครับ สวัสดีกันกับวันที่ 25 สิงหาเนาะครับ บ่ายๆนี่แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันเห็นแสงอาทิตย์อยู่เนาะครับเพราะว่าพายุเพิ่นก็กำลังเข้ามาแล้วล่ะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมจะมาทำคลิป แนะนำและก็ตอบคำถามสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วก็ลูกค้าที่เอาจอกแดงญี่ปุ่นไปเลี้ยงนะครับ ที่เห็นในนี้เนาะครับ คือจอกแดงญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งเพิ่นก็ Red Root Water เนาะครับเนาะ เป็นพืชลอยน้ำอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจเนาะครับ และก็น่าเลี้ยงเนาะครับเนาะ เพราะว่าประโยชน์ของเพิ่นน่ะคือกรองสารไนเตรต ในน้ำเฮ็ดให้น้ำใสสะอาดคือเห็นอยู่นี่นะเนาะครับเนาะนี่ครับ ทั้งหลังผม นี่ก็คือเป็นที่ผมปลูกไว้แล้วก็เฮ็ดไว้เนาะครับ พืชชนิดนี้เนาะครับโปรตีนสูง10กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ20สามารถ งอกได้ตาม นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ตามตาเห็นบ่ครับงอกออกไปตามกิ่งก้านเพิ่นครับลอยน้ำแนวนี้แล้วก็งอกแนวนี้ครับ เลี้ยงไปเห็นหยังเนาะครับ สัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำปลากินพืชทุกชนิดกินได้สัตว์บกก็เป็นเพศ ไก่ไข่เป็ดไข่ กบหมูห่านทุกชนิดกินได้เนาะครับเนาะที่เห็นอยู่นี่เพิ่นเป็นสองสีครับ ตัวนี้เพราะว่าเพิ่นอยู่ในพื้นที่ที่ร่มลำไรตัวนี้พื้นที่กลางแจ้งคำถามที่ถามกันมาตลอดคือว่าสามารถเลี้ยง ปล่อยกลางแจ้งได้บ่ครับทั้งหลังผม บ่อหน้าบ้านอยู่นี่ เป็นบ่อกลางแจ้งเนาะครับเนาะ ผมตอบเลยว่าถ้าเพิ่นติดนี่ครับเพิ่นติด ทั้งหลังผมก็ติดเพิ่นสามารถอยู่กลางแจ้งได้ทนแดด สภาพอากาศร้อนๆบ้านเฮาได้ครับนี่คือว่าเวลาเฮาเอาไปปล่อยแรกๆผมก็อยากให้ปล่อยน้ำจังซี่ลมลำไรจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้คือว่า พวกนี่อยู่บ่อนี่ที่เห็นอยู่นี่เนาะครับที่กระจายอยู่นี่ ผมบ่ได้เอามาปล่อยเด้ครับ หลักๆเลยผมเอามาให้กับกบอยู่กับช่างผมเห็นบ่ครับทั้งผลจะเป็นกระชังกบเนาะครับเนาะ เอามาให้กระชังเอามาเลี้ยงกบในกระชังเพราะว่าผมเลี้ยงกบกระชังนะบาดท่านี้เวลาผมให้เนาะผมจะโยนให้แนวนี้เลยครับโยนให้กระชังแบบนี้ เพิ่นก็สิมีตัวตก นี่ครับที่เหลือจากเพิ่นตกไปน้ำ ข้างกระชังเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาให้คู่มือแล้วเพิ่นก็ตกบาดท่านี้เพิ่นก็จะแพร่ขยายไปครับเห็นบ่ครับแต่ว่าที่อยู่ในวงนั้นผมเอามาปล่อยไว้เพื่อประดับบ่อนะครับเนาะนั่นก็คือว่าจอกแดงญี่ปุ่นเพิ่นมีประโยชน์หลายเนาะครับเนาะ ทางสวนเฮาเพาะเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายเนาะครับเนาะให้กับ พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับเป็นอาหารลดต้นทุนชั้นเยี่ยมเลยนะครับนี่ครับ เฮาสามารถไปผสมกับลำหรือว่าหัวอาหารเอาไปให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาเฮากินได้ครับอยู่บ่อนี่ ปลาอยู่ในบ่อนี่หนาแน่นครับปลาตะเพียนปลากดปลาในปลายี่สกผมเลี้ยงไว้บ่อนี่บ่อร่วมเพื่อจะให้เป็นสิ่งสวยงามนะครับเบิ่งอยู่หน้าสวน ผมบ่ค่อยได้เกลี่ยอาหารครับแต่ว่าปลาก็บ่ผอมนะครับเพราะว่าเพิ่นกินนี่ครับยามมื้อเช้าเพิ่นจะตอดกินเลยเด้ครับ จะฮุบกินเลยครับ แล้วลูกปูลูกปลาอยู่ในบ่อเฮาก็สิสามารถ ขยายตัวแบบมีที่หลบอาศัยเนาะหากเพิ่นนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ครับ เบิ่งเลยครับ ลูกปลาน้อยๆเพิ่นก็จะได้มาอาศัยตามหากเห็นบ่บ่อนี่จริงๆแล้วเป็นบ่อที่น้ำบ่ค่อยสะอาดเด้อครับ บ่แม่นว่าน้ำบ่ค่อยสะอาดน้ำเพิ่นขุ่นครับบ่อนี่เพราะว่า เพิ่นตื้น พอแหนแดงผมขยายเห็นน้ำบ่ครับ
จอกแดง
จอกแดงญี่ปุ่นผมขยายเนาะครับบ่แม่นแหนแดงเนาะนี่ครับเบิ่งน้ำจะใสมากเลยเด้อครับ ลูกๆผมนี่ลงเล่นโดดเล่นเลยครับทั้งหลังผมนี่เห็นบ่ปลาเพิ่นจะขึ้นมากินเห็นบ่ครับ ขึ้นมากิน แบบตอดกินอยู่จังซี่ครับสำหรับผู้เอาไปเลี้ยงแรกๆเนาะครับผมอยากให้เลี้ยงไว้ตามขอบตามฝั่งแนวนี่ครับหรือไปจังซั่น เพราะว่าเพิ่นจะได้มีพื้นที่ให้เพิ่นเกาะขยายเพราะถ้าเฮาไปปล่อยกระจายกระจายแนวนี่ปลาในหันน้องเฮาจะกินหมดเนาะครับเนาะบ่เหลือเลยเด้ครับเพิ่นกินนี่ อันนี้เพิ่นกินบ่เบิดเพราะว่า เพิ่นแพร่ขยายแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็กินแหน่มันก็บ่หมดเนาะครับเนาะเฮาก็สามารถที่แบบต้อมไปได้ครับนี่นะครับเป็น พืชลอยน้ำอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจครับเอาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะไปเลี้ยงเพื่อเป็นลดต้นทุนอาหารแถมยังประดับบ่อเฮาได้เนาะครับเนาะแดดๆมาจะเป็นสีแดงเลยครับช่วงนี้ครึมๆเพิ่นก็จะกลายเป็นสีเขียวเนี่ยจังหน่อยนี่ครับ จอกแดงญี่ปุ่นเนาะครับสวนมูลพูนทรัพย์ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เนาะครับตามเพจสวนเนาะสวนมูลพูนทรัพย์หรือว่าเพจส่วนตัวหรือว่าจะโทรมาติดต่อก็ได้ครับผม
ติดต่อเบอร์ใดน้อ
เบอร์โทรเนาะครับ 0933766842 ครับสวนมูลพูนทรัพย์เนาะครับเพจสวนเพจส่วนตัวกับพี่ออนิวน้องออไนเนาะครับเนาะส่งจริงครับระบบไปรษณีย์นะครับ EMS ให้เลยครับผม